ว่าไงลูกฮะ ทองหยดสวัสดีค่ะก่อนลูก ทองหยดสวัสดีค่ะก่อน เร็วๆสวัสดีค่ะแม่ๆก่อนลูก อ่ะจะดมมือแม่อย่างเดียวเพิ่งจะให้กินไป พอดีแม่เพิ่งให้ขนมเลียพวกเขาไปค่ะ แต่คนนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ กินได้ตลอดเวลา ทำไมไหนทำไม ฮะเนี่ยเดินอัดสองคู่เลย ไหนทำไมคุยกันหน่อยซิไหนทำไม มันจะกินอะไรกันนักหนา อาหารก็กินเก่งกว่าใครเขา ขนมก็กินนะลูกฮะ เนี่ยค่ะ คนสวยของเรา มาทำอะไร ไหนคุยหน่อยเร็วจะกินอะไรไหนคุยกับแม่ทองหยดจะกินอะไรลูก กินอะไรอีก ฮะจะกิน จ้าจะกินอะไรอีกลูกอุ้ย เด็กบ้านนี้มีบ้านไหนเป็นอย่างบ้านนี้ไหมคะ ทำไม อาการหนักมากมายเลยลูกสาวแม่แต่ละคน ไปอ้อนแม่ทองมาต่อ ไปอ้อนแม่ทองมาต่อ แม่แต่งตัวให้หนูหน่อย แม่ทองมาแต่งตัวให้หนูหน่อย มีอยู่วันหนึ่งแม่กิ่งเห็นแล้วแม่กิ่งก็ขำ เหมือนจะคล้ายๆว่าเขาดื้อซุกซนมากทองหยด แม่ทองมาเขาแบบ เขาจับกด ทับทองหยดไว้เลยค่ะ แม่เห็นแล้วแม่ก็ขำเลยดูความน่ารักของแม่ลูกเขา ความน่ารักของแม่ลูกเขา นอนกอดคอไว้เลยใช่ไหมลูก ฮะ ทองมากอดคอไว้เลยทองหยดอย่าซุกซนนะลูกนะใช่ไหม ทองมาบอกทองหยดอย่าซุกซนนะลูกนะ กินน้อยๆหน่อย นี่ค่ะตะมุตะมิยามเย็น ยามเย็นของเรา ลูกๆก็จะแบบนี้ที่ทองแท่งหาอะไรลูกทองแท้หาอะไร นี่ก็อีกคน บ้านนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะสำหรับบ้านนี้ เรื่องกินเรื่องใหญ่คนนี้ก็เหมือนกันตอนนี้คนนี้ก็ไม่แพ้ทองหยด ทองเต็มของเรา กินไวมากค่ะ กินไวมากแล้วน้องก็จะโตไวรู้สึกแม่กิ่งสังเกตว่าน้องจะโตขึ้นเยอะเหมือนกัน สำหรับทองเต็ม ความน่ารักหนูก็มีนะคะ แม่แม่รักหนูด้วยนะคะนะลูกนะ หนูทองเต็มค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกๆยามเย็นของเราก็จะเป็นแบบนี้ ตะมุตะมิตามอัธยาศัย อยู่คนละมุมคนละมุมแต่ละคน ทองจันทร์ ทองจันทร์ของเรา ไหนใครจะตัดเล็บ หรือทำไมพี่ทองแท้หรืออะไร ฮะลื่นไกลตัดเล็บแม่ร่วงลงมาทำไมลูก ฮะอยากจะตัดเล็บเหรอ นี่ค่ะ คึกคักคึกคักสำหรับทองจันทร์กับทองเติม ปุ้ยมุ้ยซะเหลือเกินพ่อทองหยิบของแม่ พ่อทองหยิบของแม่ปุ้ยมุ้ยเหลือเกินลูก ยิ่งโตยิ่งหล่อนะเราเนี่ย แม่แม่ครับผมหล่อไหมครับ ผมเริ่มโตเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วครับ เนี่ยค่ะ ทองหยิบน้องจะโตไวมากค่ะ โตต่างจากทองก้อนกับทองหยอดมากเลย ข้างหลังก็แม่ทองเพิ่ม มองใครเล่น กลุ่มนี้เล่นอะไรกันใครอยู่ในกล่องอะลูกทองมีเหรอ ทองมีแอบอยู่ในกล่องใช่ไหม แอบนอนอยู่ในกล่องใช่ไหม เนี่ยค่ะปุ้ยมุ้ยยามเย็นของเรา ตะมุตะมิ แต่ละคน แม่ทองมา นอนอย่างสบายอารมณ์นะลูกมาแต่งตัวแต่งตัว แล้วแต่งแล้วแต่งถึงป่ะน่ะฮะ แต่งถึงไหมลูก คนนี้ของเราก็อีกคน อันไหนทำไม แต่งตัวโชว์เหรอลูกอุ้ย เป็นสาวเป็นนางแต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยลูก นี่ค่ะความน่ารักของเด็กๆ